วัสดีค่ะ มาพบกับครูกระแตอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ครูกระแตจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องนาฏศิลป์สากลค่ะ ซึ่งจะมีการแสดงใดบ้าง และการแสดงนั้นเป็นของประเทศใด ไปเริ่มที่การแสดงแรกกันเลยค่ะ การแสดงบัลเล่ต์ บัลเล่ต์หรือระบำปลายเท้านะคะ มีวิวัฒนาการมาจากการแสดงละครใบ้ ก็คือเป็นละครที่ไม่มีบทพูดหรือบทร้อง ซึ่งในสมัยก่อนศตวรรษที่ 15 นั้น ได้มีการแสดงบัลเล่ต์แต่ยังไม่เป็นที่นิยม ต่อมาราชสำนักฝรั่งเศสจึงได้นำการแสดงบัลเล่ต์มาแสดงในงานพิธีมงคลต่างๆ บัลเล่ต์จึงได้รับการฟื้นฟูและได้กำเนิดบัลเล่ต์มาตรฐานในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ การแสดงต่อมานะคะ ก็คือ อุปรากรจีน หรือที่เราเรียกกันว่า งิ้วค่ะ งิ้ว หรืออุปรากรจีน คือการแสดงที่นำเอาการขับร้อง และบทพูดเจรจา มาผสมผสานกับท่าทางของผู้แสดง ซึ่งจะแสดงออกมาเป็นเรื่องราว ส่วนเรื่องที่นำมาแสดงงิ้วนั้น จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ประเพณี และตำนานค่ะ งิ้วที่มีชื่อเสียงมากที่สุด คืองิ้วปักกิ่ง จึงได้รับขนานนามว่าเป็นอุปรากรแห่งบูรพา และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของจีน รวมถึงได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลกอีกด้วย งิ้วเริ่มต้นขึ้นในสมัยราชวงศ์ซอง และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ในสมัยของพระนางซูสีไทเฮา รูปแบบและเอกลักษณ์ของงิ้วนั้น นอกจากจะมีการร่ารำและเสื้อผ้าที่สวยงามแล้ว การแต่งหน้ายังเป็นจุดเด่นของการแสดงงิ้วอีกด้วย เพราะการแต่งหน้าจะบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของตัวละครนั้น เช่น สีแดง หมายถึงความจงรักภักดี ซื่อสัตย์และกล้าหาญ เช่น กวนอู สีดำ จะหมายถึงความเฉลียวฉลาดและซื่อตรงมากๆ เช่น เปาบุญจิ้น สีน้ำเงิน หมายถึงคนที่แข็งกร้าวและเจ้าเล่ห์แสนกล สีเขียว หมายถึงผู้กล้าที่เป็นวีรบุรุษมีความกล้าหาญหนักแน่น สีเหลือง หมายถึงคนที่มีอารมณ์รุนแรง และสีขาวมักจะหมายถึงคนชั่วร้าย ทรยศหักหลัง และขี้ระแวง เช่น โจโฉเป็นต้นค่ะ สำหรับงิ้วในประเทศไทยนั้น การแสดงงิ้วได้รับความนิยมอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ 5 จนมีการเปิดโรงสอนงิ้ว และโรงงิ้วเป็นจำนวนมากบนถนนเยาวราชค่ะ การแสดงต่อไปนะคะ ก็คือ ระบำหน้ากากทันชุมนั่นเอง ระบำหน้ากากทันชุม เป็นการแสดงพื้นเมืองของประเทศเกาหลี และเป็นวัฒนธรรมที่พัฒนาโดยชาวบ้านเชื้อสายโชซอน หน้ากากที่นำมาแสดงจะทำจากกระดาษ ไม้ และขนสัตว์ค่ะ การแสดงระบำหน้ากากทันชุม เป็นระบำที่มีความนิยมมากในประเทศเกาหลี เพราะเรื่องราวที่นำมาแสดงนั้นจะเกี่ยวกับการล้อเลียน เสียดสีสังคม ผู้แสดงก็จะสวมหน้ากากที่บ่งบอกถึงลักษณะของตัวละครนั้นๆ และแสดงท่าทางต่างๆ ตามความเหมาะสมกับเนื้อเรื่องที่ใช้แสดงค่ะ นอกจากนั้น ทันชุมก็เป็นการแสดงเพื่อเป็นช่องทางระบายความคับข้องหมองใจของชาวบ้าน ที่มีต่อชนชั้นเจ้าขุนมูลนายในสมัยโบราณ ปัจจุบันนะคะ การแสดงระบำหน้ากากทันชุมก็ยังได้รับความนิยม เพราะเป็นการแสดงที่สนุกสนาน เฮฮา สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมเป็นหลัก ส่วนเนื้อเรื่องที่แสดงนะคะ จะเป็นแนวเสียดสีสังคม เช่น การผิดศีลของพระภิกษุ ตาเฒ่าตัณหากลับกับนางบำเรอเป็นต้นค่ะ สำหรับการแสดงต่อไปนะคะ ก็คือคาบุกิค่ะ คาบุกินะคะ เป็นศิลปะการแสดงของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยศตวรรษที่ 17 เดิม การแสดงนี้นะคะ จะใช้ผู้หญิงแสดง การแสดงจึงมีความอ่อนช้อย แต่ต่อมาในสมัยของโทกุกาวะได้ห้ามผู้หญิงแสดงเด็ดขาด เนื่องจากไม่ดีต่อศีลธรรม และผู้หญิงที่แสดงส่วนใหญ่ก็เป็นโสเภณีค่ะ ต่อมานะคะ ในสมัยเอโดะหรือในศตวรรษที่ 20 ละครคาบุกิก็ได้รับความนิยมสูงสุด โดยเป็นการแสดงที่มีความหลากหลายในรูปแบบท่ารำ ดนตรี เนื้อร้อง และผู้แสดงนะคะ จะใช้ผู้ชายแสดงทั้งหมด ส่วนผู้ชายที่แสดงเป็นผู้หญิง จะเรียกว่าโอนนางาตะค่ะ คาบุกิ จะแสดงโดยใช้เนื้อเรื่องอยู่2ประเภท คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับซามูไร และเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตคนเมืองค่ะ และมาถึงการแสดงสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือระบำฟลามิงโก้ค่ะ ระบำฟลามิงโก้เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศสเปน ที่ถือกำเนิดขึ้นในแคว้นอันดาลูเซีย ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก การเต้นระบำฟลามิงโก้ ผู้ชายจะใช้ลีลาในส่วนของหัวแม่เท้าและส้นเท้าในการเต้น ส่วนผู้หญิงจะเน้นการเคลื่อนไหวของมือและลีลาท่าทางที่สวยงาม สำหรับการเต้นระบำฟลามิงโก้นั้น ผู้เต้นอาจดีดนิ้วมือหรือปรบมือส่งเสียงร้องประกอบการเต้นด้วยก็ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับในเรื่องของนาฏศิลป์สากลที่เราเรียนในวันนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ว่าแต่ละการแสดงนั้นเป็นของประเทศใดบ้าง แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ